นี่ครับ เอาตักใส่ถ้วยแล้วครับ มาครับมาแกงปลาค่อใส่สายบัวครับ นี่ สายบัวสดกินฮ้อนครับ <coughs> อากาศมื้อนี้ยามมื้อเช้ากับข้าวเช้าครับมื้อนี้ นั่งกินจั่งซี้แหละครับมันยังเห็นไก่ดี มื้อนี้มีขนมมา <coughs> ต้อน <coughs> กินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับขนมโรตี ซื้อมาหั่น30 บาท ไก่ก็หลายหลายไก่ก็เด้อ ไล่แล้วก็ยังเข้ามาคือเก่าอยู่ บางเที่ยเราเปิดประตูเรือนไว้ก็เผลอก็ มันก็อันนี้ครับย่างเข้ามาในเรือนเรา ไก่เรือนบักโย มึนคือสิตายเนี่ย มาท่าจอบกินนะ <laughs> ไล่อยู่ 3-4 ตัวครับไก่ ไก่หลาย แล้วสิกินขนมโรตีเบิ่งอยู่ ซื้อมาว่าหั่นนี่ <laughs> แล้ววางขายข้างถนน เขียนไปยังตลาดผมเดี๋ยวผมขี่รถมาหั่นนี่ผมไปส่งคนอยู่โรงพยาบาล ได้เงิน50 บาท ก็อยากมาถ่ายรถอยู่ปากทางที่บ้านผมเนี่ย ช่วงผมไปซื้อข้าวเหนียวได้เลยเนี่ย ช่วงขากลับผมเลยไปส่งเขาเจ้า เห็นเขาเจ้านั่งถ่ายรถอยู่ เอาน้องเขาเจ้า50 บาทไปส่งเขาเจ้ายังโรงพยาบาลยังตลาดครับ เขาเจ้าไป นั่นว่าไปตรวจเลือดหรือไป อันนั้นเลยเขาเรียกไปเจาะเลือดแล้วว่าเป็นเบาหวานว่าซั่นน่ะ ตอนป่า ช่วงขากลับ ว่าสิถามเขาเจ้าอยู่ ช่วงกลับบ้านสิ ว่าสิไปส่งเขาเจ้าอยู่ครับ <laughs> ผมก็เลยฝากมากินข้าว <laughs> ท่านได้กินข้าวเช้าก็เลยมา ฝนก็ค่อนจะเศร้าบางได้ใดนะ ฝนตกฝนเหี้ยนครับ พายุเข้า ตกบ่แห้งหรอก ตกค่อยๆครับ โอ้ย กินเผ็ดหลายก็บ่ดี ถือข้อแล้วมันไอครับ มื้อคืนก็ตกอยู่มื้อคืนนี่ก็ดี ออกไปอาบน้ำช่วงมื้อคืนนะครับช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง ฝนตกฝนลิ่น ลิ่นก็ลิ่นบ่แห้งหรอก ใครอยู่ปีนี้ แถวกาฬสินธุ์บ้านผมน้ำ บ่ท่วมเนาะ ปีกายนี่มันช่วงหน้านี้นะห้วย มันน้ำท่วมให้หน้าแล้ว ให้หน้าผมนี่แถวๆนี่บ่เหลือแล้วมันท่วมแล้วป่านนี้ อันนี้ก็เก็บสิท่วมเลยครับนี่ หน้าผมเป่งน้ำออกไปบ่ทันหรอกครับ แต่ถ้าให้หน้าคนอื่นแท้ๆเป่งใส่ให้หน้าคนอื่นก็ ระบายน้ำไปใส่หน้าคนอื่นแท้ๆหน้าคนอื่นก็เต็มแล้ว น้ำก็สิท่วมเหมือนกัน มันฝนตกดีมันภาคอีสานมันแถวทางโคราชเด้อ ตกคักขนาด น้ำท่วมคัก น้ำทงไฮ่ทงนาคนนี่ มันแถวอำเภอปากช่องแถวนี้เนาะ เขาเจ้าออกข่าวอยู่ครับ น้ำท่วม จังหวัดใดบุ จังหวัดใดว่าน้ำท่วม กระดูกก้าง ให้ไก่กิน ตลาดเดี๋ยวนี้ หวายเขาเจ้าส่งขายตลาดก็หลายหลายครับ ซุมหวาย ก็เอาไปแกงกิน แต่ผมก็บ่ทันเคยกินจักเทื่อว่า ขี่รถเข้าไปในเมืองกาฬสินธุ์หมู่บ้านนี่ เห็นเขาเจ้าปอกขายอยู่ ซุมหวายหลายขนาด แม่ค้าเพิ่นเอามาขาย ซุมพ่อค้าว่า มาขายตลาดทุ่งนาทอง เราจะลองซื้อ มากินจักมื้อครับ ซุมแกงหวาย หมดแล้ว แซ่บคักหลายจนกินจนสิหมด เดี๋ยวเราไปกินโรตีครับบัดนี้ แล้วโรตีมากินให้เบิ่ง บางคนอาจจะเคยกินแล้วละแต่ว่าบางคนอาจจะบ่เคยกินครับเดี๋ยวเรามาให้เบิ่ง เขาขายอยู่แถวข้างถนนวะ ผมขี่รถผ่านเลยซื้อของเขาหั่นนี่ ซื้อมากินบ้านไปส่งคนอยู่โรงพยาบาลในช่วงขากลับหั่น เลยซื้อมากิน30 บาทนะครับ แต่ว่าก็แซ่บอยู่เด้ เดี๋ยวจะมาให้เบิ่งครับ ครับบาดนี้เราก็มากินโรตีครับบาดนี้ นี่แหละครับ3 อันนี้ครับนี่ แหละชุดละ30 บาทครับ ครับหลังจากเขากินแกงปลาใส่สายบัวแล้วเขาก็มากินโรตีครับบัดนี้ นี่แหละครับ เขาขายกันชุดละ30 บาทครับ นี่แหละครับ เราจะกินให้เบิ่ง แซ่บดีเด้อครับ กินหลายๆก็บ่อยากเข้าเด้อครับนี่ ผู้ใดกินก้อนเขา เนี่ย เส้นมันอ่อนดี แผ่น แต่ว่าก็เวลาเก็บรักษาก็มัด ใส่ถุงไว้ดีๆนะครับอย่าให้อากาศมันเข้าไป ถ้าผู้ใดซื้อมากินอากาศเข้าไปมันสิแข็งมันสิกินบ่แซ่บแต่ว่าคันซื้อมาใหม่ๆฟ้าวกินมันหมดโลด คันแช่ไว้ข้ามคืนไว้จ่งไว้ถ้ากินมื้ออื่น มานี่ มันสิกินบ่แซ่บครับเพราะว่ามันข้ามคืนคันเราซื้อมาใหม่เราฟ้าวกินเลยครับมันสิแซ่บมันสิอ่อนมันสินุ่มดี ก็ถืออากาศน้อยๆมันแข็งนะครับนี่อันนี้ก็ถืออากาศถืกน้ำบ่ได้เด้นี่ ถืกน้ำคักหลายก็ มันก็สิละลายครับ มันเป็นน้ำตาล แต่ผมก็บ่รู้ว่า เขาเฮ็ดมาจากหยังบุ เส้นมันน่ะ มีสีขาวครับสีขาว สีเขียวสีชมพูครับ เส้นมัน แต่ว่าเราซื้อนำเขาเจ้าเราก็สั่งเอาได้ เราสิมักเส้นใด เขาก็วางขายอยู่ข้างคนทางครับ วางขายอยู่ข้างคนทาง อยู่ริมถนน ไปส่งคนอยู่โรงพยาบาลช่วงขากลับมาหั้นนี่ผมก็เลยซื้อมากิน เห็นเขาเจ้าขายอยู่ข้างคนทางครับ เขาเจ้าขายริมถนน ขออภัยหลายครับคันเว้าบ่คล่องเว้า ซ้ำซากเว้าวนไปวนมาหลายก็ขออภัยหลายครับ <laughs> ถ้าเฮ็ดบ่ถูกใจท่านผู้ชม <laughs> คันกินแล้วแล้วก็คันเรากินบ่หมดเนาะ คันสิจ่งไว้ได้กินต่อเราก็มัดยางไว้คือเก่าครับ ให้อากาศเข้าไปปิดให้มันสนิท มัดถุงไว้ดีๆ นี่ล่ะแผ่นมัน ออกมันๆเด้ครับ เส้นมันออกกันหวาน ออกมันๆ แต่ว่าผมมักรสสีเส้นสีขาวๆนี่แหล้วนี่แซ่บอยู่ ออกมันๆออกหวานๆ มันกลิ่นหอมดีนะครับ นี่แหละผมกินอันนี้แหละกินก้อนเขา พ่อพี่น้องกินไปแล้วบ่อยากเขาเลย กินได้หลาย <laughs> ผมกินไปแล้วผมก็บ่อยาก เนาะ ต้องกินเส้นสีเขียวเบิ่ง ถ้าเด็ดน้ำเฮี้ยนที่ สบายมื้อนี้ออกไปไสบ่ได้มื้อนี้ฝนตก เดี๋ยวนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วครับเดี๋ยวนี้ ฝนเริ่มรินแล้ว บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศครับพ่อแม่พี่น้อง อากาศฝนเริ่มรินแล้ว แฉะเลย หนทางก็เลย ฝนตก รินบ่แห้ง รินก็รินค่อยๆ ฝนก็เลยมันรินบ่แห้งครับ ว่าสิถ่ายกินจัก ถุงหนึ่งนี่ละอันแผ่นมันนี่ อันซื้อ30 บาทนี่เขาก็ นี่แหละครับ ก็ได้ซ้ำนี่แหละ เขาก็ขายชุดละ30 บาท เขาจะซื้อ40 50 บาทก็ซื้อได้ อันนี้เขาก็ขายอันละ10 บาทได้ครับนี่ เบิ่งเอารถนี่ แต่ว่าผมซื้อ30 บาทนี่หมดนี่ แต่ว่ากันเฮาคิดว่าคันเฮาอยากซื้ออันนี้เพิ่มก็ได้ครับนี่ ว่าพื้นแผ่นมันนี่ เพราะว่าเขาขายอันละ10 บาท เฮาซื้อเพิ่มก็ได้ อันไหนขาดตกบกพร่องไปขออภัยหลายนะครับ การเว้าการจา เฮ็ดให้ท่านผู้ชมรำคาญก็เด้ คันเว้าวนไปวนมา แต่แนวเก่า คันจับใจความบ่ได้ขออภัยหลายๆครับมันเว้าบ่ค่อยคล่องปานใด <laughs> เพิ่นก็สิคิดว่าเพิ่นปวดหัวนำ เว้าแต่แนวเก่าๆแนวเว้าแต่ เดิมๆ คันเว้าแบบ แต่แนวเก่าเดิมๆเอาแต่คำเดิมๆมาเว้าเพิ่นก็ สิปวดหัวคือว่าน่ะคนเบิ่งก็เดะ ค่อยปรับปรุงไปเอาล่ะวะ แนวใดบ่ดี ธรรมดาเฮ็ด YouTube มันบ่มีไผเก่งนะแต่ตอนแรกๆดอก ค่อยฝึกไปเรื่อยครับผม แต่นำพวกนักข่าวแล้วก็ยังฝึกคือกัน ฝึกการเว้าการจาคือกัน คันฝึกบ่ผ่านเว้าบ่คล่องก็ อ่านข่าวบ่เก่ง ก็แท้นี่ เขาเจ้าก็ไล่ออก เขาเจ้าก็บ่เอาไปเป็นนักข่าวเดะ ซุมนี้ก็ดี ต้องเว้าเก่งอ่านข่าวเก่งอีหลีจั่งว่าเป็นนักข่าวได้ ได้มันเว้าว่าผมว่าผมเว้า ถึงคนอื่นเว้าพื้นคนอื่นก็สร้างมันผม ลบมันถิ้มหมดแหละผมเว้ามันมาเป็น แฟนคลับผมดอก คนไหนมันด่าผมที่มัน มาเว้าให้ผมว่าผมไปเว้าพื้นคนอื่นซุมบ่ดี คันบ่ให้กำลังใจเราก็ลบมันถิ้มไปเลยเราบ่ต้องไปเอามันเข้ามาเบิ่งช่องเราแหละ ซุมแฟนคลับ <coughs> บักใดใดมันบ่ดีนำผม โอ้แผ่นมันก็อ่อนนุ่มดีครับแผ่นมันนี่ อ่อนนุ่มดี เอาแค่นี้ครับ เนาะ ไงเรื่องใด บ่ดีก็ อันนี้ก็ เว้าบ่ดีบ่งามเว้าขัดข้องเว้า อิหยังไปผิดๆพลาดๆไปก็ เฮ็ดให้ท่านผู้ชมรำคาญ บ่ถูกใจท่านผู้ชมขออภัยหลายนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับเอาไว้แค่นี้ล่ะสิยาวโพด <laughs> ครับลาไปแล้ว